ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม AccCloud นะฮะ โปรแกรม AccCloud เป็นระบบบัญชีที่ค่อนข้างจะเป็นทางด้าน อี อาร์ พี พอสมควรนะครับ ในตัวระบบตัวนี้นะครับ โดยฟังก์ชันภาพรวมเนี่ย นอกจากที่จะทำการบันทึกข้อมูลทางด้านเอกสารนะฮะ ยังมีการติดตามเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็ติดตามจากหน้าเว็บเลยนะฮะ แล้วก็ทำการ เรียกข้อมูลต่างๆขึ้นมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนนะครับ และแน่นอนฮะ มันก็จะสามารถทำการช่วยในการวางแผนการดำเนินการของกิจการต่างๆได้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายในภาพรวมหลักๆของระบบนี้ให้ฟังก่อนแล้วกันนะว่า เอ่อจะมีฟังก์ชันด้านอะไรบ้างนะครับ ในหน้าแรกนะฮะที่ล็อกอินเข้ามานะครับ จะเห็นเป็นแดชบอร์ดตรงหน้านี้ก่อนนะครับ เราทำการคลิกปุ่มปุ่มนี้นะฮะ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะแสดงให้เราเห็นว่าสถานะการเงินของเราณปัจจุบันมีเงินสด มีลูกหนี้การค้า มีเจ้าหนี้การค้า มีรายได้ มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างนะครับ และในขณะเดียวกันนะฮะ ก็จะเห็นว่าประมาณการรายรับรายจ่ายของแต่ละวันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะฮะ จะมียอดเงินเท่าไหร่ และในยอดเงินตัวนี้นะครับ จะมาจากบิลเลขที่ อะไรนะครับ หรือว่าค่าใช้จ่ายเกิดจากบิลค่าใช้จ่ายเลขที่เท่าไหร่นะครับ ของลูกค้าหรือซัพพลายเออร์คนไหนนะครับ ในขณะเดียวกันตรงนี้จะเป็นงบทดลองนะครับ เราสามารถที่จะทำการดูเรื่องของงบทดลองของกิจการได้จากหน้าจอหลักหน้าจอนี้ โดยที่ดูว่าณปัจจุบันมีเงินสดคงเหลือเท่าไหร่ มีเงินฝากธนาคารเท่าไหร่นะฮะ มีลูกหนี้การค้าคงค้างเท่าไหร่นะครับ ภาษีซื้อภาษีขาย เราก็สามารถดูจาก Data ที่แสดงใน ตารางนี้ได้ ในทุกตารางในโปรแกรมนะครับ เราจะสามารถทำการ Export ข้อมูลออกมาเป็น Excel นะฮะ แล้วเราก็สามารถที่ทำการเปิด Excel ขึ้นมาเพื่อเอาไปดูหรือไปใช้งานต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเค <coughs> ในตัวระบบตัวนี้นะครับ เราจะมีอยู่แดชบอร์ดเนี่ยอยู่หลายแดชบอร์ดด้วยกันนะฮะ อาทิเช่น อันแรกจะเป็น ทั่วไปเลยเป็นเรื่องของการอนุมัติเอกสารนะครับ เราสามารถดูได้ว่ามีเอกสารใบไหนนะฮะที่ตอนนี้ค้างอนุมัติอยู่ การอนุมัติเอกสารจะเป็นฟังก์ชันหลักฟังก์ชันหนึ่งในโปรแกรม กล่าวคือ ในระดับของผู้ใช้งานนะฮะ เราจะมีผู้ใช้งานระดับ normal user ก็คือเป็นคนที่คีย์งานทั่วไป กับอีกระดับหนึ่งก็คือว่าคนที่ทำ approve user ก็คือคนที่เอาข้อมูลจากคนที่คีย์เนี่ย มาทำการอนุมัตินะครับ ในทุกหน้าจอโปรแกรม สามารถอนุมัติได้ทุกหน้าจอ และในทุกหน้าจอโปรแกรมที่อนุมัติได้ยังสามารถกำหนดเลเวลของการอนุมัติได้ มากกว่าหนึ่งระดับนะฮะก็เป็นระดับขั้นต้นระดับขั้นที่สองนะครับหรือว่าคนเดียวอนุมัติทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของระบบนี้ก็คือว่าการกำหนดเรื่องของการอนุมัติให้เราทราบว่าผู้ใช้งานคนนี้ที่มีสิทธิ์ในการอนุมัติมีเอกสารอะไรที่ยังค้างค้างอยู่สามารถที่ทำการเลือกเหตุการณ์การอนุมัติจากตรงนี้ได้ทันทีนะครับ ติดตามงานขายตรงนี้ จะเป็นให้เราเห็นนะฮะว่าณปัจจุบันเนี่ยมีข้อมูลของใบเสนอราคาที่ค้างอยู่กี่รายการนะครับใบสั่งขายในระบบเราจะมีเหตุการณ์ของใบสั่งขายอยู่ทั้งหมดสี่เหตุการณ์ด้วยกันนะครับเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือว่าของมีในสต็อกเราทำการ reserve สอง ของไม่มีในสต็อกเราสั่งให้โรงงานผลิต สาม ของไม่มีในสต็อก เราสั่งให้ฝ่ายจัดซื้อเราออกไปออกใบ พี อาร์ เพื่อให้ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยทำการดึง พี อาร์ ตัวนี้ไปออกใบ พี โอ หรือใบสั่งซื้อนะครับ สี่ ก็คือของไม่มีในสต็อกเราสั่งให้โรงงานผลิตและตอนนี้โรงงานก็กำลังผลิตอยู่เช่นเดียวกันนะฮะ อ่าถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นใบเสนอราคาบริการนะครับในระบบ AccCloud จะแยกการเสนอราคาเป็นสองประเภทเอ้ยโทษทีแยกระบบขายมาเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือการขายสินค้า สองก็คือการขายบริการนะฮะเพราะนั้นในระบบก็จะมีติดตามงานขายเราก็จะสามารถดูได้ว่างานขายสินค้าคงค้างมีอะไรบ้าง และงานขายกลุ่มของบริการคงค้างที่มีเสนอราคาสินค้ากับสั่งขายบริการเอ่อเสนอราคาบริการกับสั่งขายบริการที่ค้างอยู่นะฮะมีรายการไหนอะไรยังไงบ้างนะครับถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นสถานะการผลิตเราฝ่ายขายจะสามารถดูได้นะครับว่าตอนนี้จ็อบที่ฝ่ายขายเปิดขายไปเนี่ยนะฮะมีจ็อบไหนที่ยังค้างค้างอยู่นะครับหรือสินค้าคงค้างก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถดูได้ว่าสินค้าคงค้างในแต่ละตัวนะฮะในแต่ละคลังเนี่ยมีจำนวนคงเหลือเท่าไหร่บ้างนะครับเราสามารถลากตัวนี้ได้ฮะลากจัดให้มันนะฮะ อ่าลากกลุ่มของสินค้าขึ้นมาเพื่อมาแสดงได้นะครับว่าในกลุ่มของสินค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับมีจำนวนยอดคงเหลือเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะอ่ะโอเคอันนี้ก็คือการติดตามงานขายดังนั้นกล่าวคือฝ่ายขายเมื่อใช้ระบบนี้นะครับตัวระบบจะเป็นคนติดตามให้เองว่าเอกสารไหนที่มันยังค้างค้างอยู่นะฮะอ่าในทางด้านของการ reserve ฝ่ายขายก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีการดูว่าสินค้าตัวไหนที่มีการจัดของแล้วบ้าง อ่านะฮะถ้าของที่มีการจัดหมายถึงว่าฝ่ายขายทำการสั่งขายและฝ่ายคลังสินค้านะฮะก็เอาใบสั่งขายตัวนี้นะครับไปทำการจัดของขึ้นรถนะครับก็จะมี ฟังก์ชันในการจัดของจากการสั่งขายพอฝ่ายคลังสินค้าจัดของเสร็จเรียบร้อยของก็จะมาอยู่ที่ในฝ่ายขายตรงนี้ ดังนั้นฝ่ายขายก็จะดูได้ว่าของชิ้นไหนบ้างนะฮะที่ตอนนี้คลังได้จัดของขึ้นรถเพื่อให้ฝ่ายการเงินนะครับดึงใบสั่งขายตัวนี้ไปเปิดใบ invoice หรือใบกำกับภาษีทีหนึ่งนะครับ ถัดมาก็คือฝั่งของการเงินรับนะครับ ในฝั่งของการเงินรับตัวนี้นะฮะเราก็จะมี แยกเป็นประเภทของเอกสารทางด้านการเงินรับนะครับก็คือว่าหลังจากเปิดใบ invoice เอ่อโทษทีเปิดใบสั่งขายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะต้องอนุมัติใบสั่งขายตัวนี้เพื่อที่จะมาทำการออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีนะครับหรือใบส่งของก็ได้แล้วค่อยดึงมาออกใบกำกับภาษีนะฮะ โอเคอันนี้เราคลิกตรงนี้ก็จะแสดงรายการขึ้นมาให้เราเห็นฮะว่ามีรายการไหนบ้างของลูกค้าคนไหนที่ยังค้างอยู่ นะครับ เราก็จะดึงใบส่งของดึงใบส่งของตัวนี้มาเพื่อใบกำกับภาษีใบกำกับภาษีก็จะโชว์ว่าตอนนี้ค้างอยู่กี่ใบนะครับแต่ถ้าเป็น ของบริการนะฮะก็จะมีการออกใบแจ้งหนี้นะครับที่ยังค้างอยู่นะครับก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เช่นกันว่าใบแจ้งหนี้บริการค้างอยู่กี่ใบนะครับอ่าเราออกใบส่งของปุ๊บแล้วเราก็มาทำการออกใบวางบิลนะฮะ ใบวางบิลตัวนี้ก็จะแสดงว่าใบวางบิลตัวนี้ค้างกี่ใบ ค้างกี่ใบหมายความว่ายังไงตัวที่ค้างคือยังไม่ได้ดึงไปออกใบเสร็จรับเงิน ดังนั้นถ้าเราดึงไปออกใบเสร็จรับเงินนะครับใบวางบิลก็จะหายไปและจะมาโผล่ตรงใบเสร็จรับเงินแทนนะฮะ ใบเสร็จรับเงินคงค้างตัวนี้คือใบเสร็จที่ยังไม่ได้ทำการบันทึกรับเงินในใบสำคัญรับ นะครับ ในขณะเดียวกันในฝั่งของบริการนะฮะ ก็จะมีใบออกใบแจ้งหนี้นะครับแล้วก็ดึงมาออกใบเสร็จถ้าใบใบเสร็จรับเงินบริการที่ยังค้างอยู่นะฮะพอออกใบเสร็จรับเงินทับบริการที่ยังค้างอยู่ถ้าลูกค้าชำระเงินมา เราบันทึกที่ใบสำคัญรับแล้วรายการนี้ก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้ก็คือรับมาเป็นเช็คระบบก็จะทำการแสดงให้เราเห็นว่าตอนนี้นะ เช็คที่ค้างอยู่เนี่ยมีรายการไหนบ้างนะครับ โอเคในติดตามการเงินรับก็เช่นกันนะเราก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้ลูกค้าลูกหนี้คงค้างเนี่ยมีจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ ถัดมาก็คือติดตามการการซื้อนะฮะ ในระบบก็จะแสดงเราเห็นว่าตอนนี้นะมีใบขอซื้อค้างอยู่จำนวนเท่าไหร่ มีใบสั่งซื้อที่ค้างอยู่จำนวนเท่าไหร่ มีใบขอซื้อบริการที่ค้างอยู่เท่าไหร่ และมีใบสั่งซื้อบริการที่ค้างอยู่เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ในขณะเดียวกันฝ่ายจัดซื้อหน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือ ดึงเอกสารดึงข้อมูลต่างๆนะฮะมาเพื่อทำการออกใบขอซื้อแล้วก็ดึงไปออกใบสั่งซื้อนะครับ ดังนั้นในระบบนี้เราจะสามารถที่ทำการดึงข้อมูลจากสินค้าที่ต่ำกว่า Safety Stock ได้ ใบสินค้าที่ฝ่ายขายออกใบ พี อาร์ ได้ นะออกใบในใบสั่งขายเนี่ยที่ระบุเป็น พี อาร์ นะครับหรือเปิดจ็อบแล้วแต่สินค้าในสูตรการผลิตมีไม่พอนะฮะหรือเปิดใบสั่งขายแล้วแต่สินค้าในสูตรการผลิตมีไม่พอนะครับฝ่ายจัดซื้อสามารถดึง Data เหล่านี้มาเพื่อที่ทำการ generate auto พี อาร์ ได้ทันทีเลยครับพอถ้ามีสินค้าในนี้นะเราก็ติ๊กตรงนี้ระบบก็จะทำการ generate ตัว auto พี อาร์ ให้เราอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็คือการเงินจ่ายจะต่อเนื่องจากออกใบสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ ใบสั่งซื้อ เราก็จะมี การระบุว่าเออจะรับของวันไหนอย่างไรบ้างนะครับดังนั้นแล้วในระบบติดตามการเงินจ่ายตัวนี้ก็จะมีแสดงให้เราเห็นเช่นกันว่าใบรับของตัวนี้เรารับมาแล้วนะฮะ คลังเป็นคนรับของ แต่บัญชีเป็นคนตั้งหนี้ นะครับดังนั้นระบบจะ cross check ให้เราว่า ตอนนี้นะครับมีฝ่ายคลังเนี่ยรับไปจำนวนเท่าไหร่ แต่ว่ายังไม่ได้ดึงไปตั้งหนี้ และในขณะเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เราเห็นว่าตั้งหนี้ไปเท่าไหร่นะครับโดยที่ดึงมาจากใบรับสินค้าตัวนี้หรือรับบริการก็เช่นกันเดียวกันนะฮะ อ่า โอ อี ตัวนี้ก็หมายถึงเป็นค่าใช้จ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะครับ พี บี ตัวนี้ก็เป็นการตั้งหนี้ผู้จำหน่ายทั่วๆไปนะฮะก็จะให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีใบตั้งหนี้คงค้างเท่าไหร่นะครับหรือมีรับวางบิลคงค้างที่ยังไม่ได้ดึงไปออกใบสำคัญจ่ายนะครับใบตั้งหนี้คงค้างที่ยังไม่ดึงออกใบใบสำคัญจ่าย เช็คจ่ายคงค้างนะครับหรือมัดจำจ่ายที่ยังไม่ได้ดึงไปใช้งานนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในระบบก็จะสามารถดูติดตามงานของในแต่ละฝ่ายงานได้นะครับ ถัดมา จะเป็นของงานคลังนะฮะ งานคลังหน้าที่งานคลังคืออะไร หน้าที่งานคลังก็คือเราจะต้องทำการติดตามสินค้าว่าตอนนี้นะ ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยมีสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ค้างรับทั้งหมดกี่รายการนะครับ หรือฝ่ายขายนะครับมีการ ออกเอกสารการสั่งขายไปนะครับแต่ว่าฝ่ายคลังต้องมาทำการจัดของขึ้นรถหรือหรือจัดของเตรียมที่จะส่งนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีกี่ตัวบ้างนะครับที่ฝ่ายคลังต้องมีการจัดส่งนะฮะถ้าเรามีการ จัดของเสร็จปุ๊บเราก็กดบันทึกเข้าไปนะฮะเรียบร้อยละเอกสารตัวนี้ก็จะเข้าไปสู่สถานะว่าสินค้าเตรียมรอส่งนะครับ ตัวนี้คือฝ่ายผลิตนะครับ ผลิตแล้วเสร็จนะฮะ รอส่งนะครับ ตรงนี้ก็คือสินค้าที่ฝ่ายผลิตเนี่ยเขียนใบขอเบิกมานะครับ ฝ่ายคลังก็ต้องทำการจัดเตรียมของชิ้นนี้เพื่อ เอ่อส่งให้กับฝ่ายผลิตเอาไปผลิต และตรงนี้ก็คือฝ่ายผลิตผลิตแล้วเสร็จนะครับ แล้วก็เขียนใบส่งผลผลิต ฝ่ายคลังก็ดึงเอกสารจากใบขอส่งผลผลิตเนี่ยไปทำการบันทึกใบรับของจากการผลิตขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แน่นอนครับฝ่ายคลังก็จะสามารถดูได้เช่นกันว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยนะฮะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับในแต่ละคลัง นะฮะมีคลังกลางคลังวัตถุดิบคลังขนส่งคลังสมุทรสาครนะครับ ก็จะสามารถดู Data จากตรงนี้ได้ตลอดเวลานะครับว่าคือเนื่องจากข้อมูลมันอยู่บนคลาวด์เนี่ยเพราะฉะนั้นทันทีที่เรามีการทำรายการนะครับ ยอดสต็อกจะเป็นไปตามข้อมูลจริงเลยนะฮะก็คือว่าคีย์เท่าไหร่ปุ๊บเห็นเท่านั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลก เราก็จะสามารถเห็นยอดสต็อกเรียลไทม์ได้ตลอดเวลาของจริงนะครับ ในระบบนี้ฝ่ายคลังก็จะสามารถเช่นกันฮะสามารถตรวจเช็คสต็อกได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน นะครับ ตรงนี้จะคล้ายๆกับฝ่ายขายคือสามารถดูได้ว่า สินค้าตัวไหนที่ต่ำกว่าตัว Safety Stock แล้วบ้างนะครับ ก็สามารถขอซื้อกด Auto Gen พี อาร์ ให้อัตโนมัติได้เช่นเดียวกันนะฮะ ตรงนี้ก็คือในส่วนของงานผลิตนะครับ ในระบบก็จะแสดงเราเห็นว่าตอนนี้นะมีใบสั่งขายที่ ฝ่ายผลิตเนี่ยยังไม่ได้ดึงมาทำการเปิดใบงาน นะครับ ก็จะเห็นว่าโอเค ตอนนี้มีอยู่หนึ่งใบ นะครับสองก็คือ ในฝ่ายผลิตเนี่ยก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้เปิดจ็อบงานนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เบิกของไปผลิตมีจำนวนเท่าไหร่ นะฮะอันนี้คือเปิดจ็อบแต่ยังไม่ผลิต อันนี้คือกำลังผลิตอยู่นะครับ มีกี่รายการ และตรงนี้ก็คือผลิตจบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมดกี่รายการ ดังนั้นฝ่ายผลิตก็สามารถดูจากแดชบอร์ดของเขาเองได้ว่า ตอนนี้มี job จำนวนที่ค้างๆอยู่ในระบบเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นพนักงานขายนะฮะ ติดตามพนักงานขายตัวนี้หมายถึงว่า ในโปรแกรมนี้นะฮะเราจะมีแอปตัวหนึ่งนะครับ ในการติดตามพนักงานขายนะฮะให้เราเนี่ย และแอปตัวนี้นะครับก็จะติดไปกับตัวพนักงานขาย ดังนั้นพนักงานขายตอนที่จะเริ่มทำงานนะครับ เราหรือว่าตอนที่ทำงานไปที่ที่ไซต์งานลูกค้าแล้ว ทางผู้บริหารหรือว่าหัวหน้าฝ่ายขายนะครับ ก็จะสามารถดูได้ทันทีว่าตอนนี้นะ ฝ่ายขายคนนี้นะครับ กำลังวิ่งงานอยู่ที่ไหน โดยที่เราสามารถดูจากใน Google Map ตัวนี้ได้เลยว่า ตอนนี้นะพนักงานขายคนของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ สามารถดูรายละเอียดในนี้ได้ว่าตอนนี้พนักงานคนนี้นะฮะทำงานอยู่ที่นี้ พบปะใครนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่เขาบันทึกจาก mobile app ขึ้นมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในกรณีถ้าเกิดเรามีพนักงานขายเป็นร้อยคนนะครับ ระบบนี้จะช่วยมากเลย ช่วยในการหนึ่งก็คือติดตามพนักงานขายว่าหนึ่งก็คือคุณเนี่ยทำงานจริงหรือเปล่านะครับ หรือทำงานจริงนะฮะแต่ว่าผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ หรืออ่าถ้ามองในแง่ต้นทุนนะครับ เราก็สามารถดูได้ว่า ระยะทางนะฮะที่พนักงานขายวิ่งงานเนี่ยคนนี้วิ่งงานเนี่ยตลอดทั้งปีเป็นเท่าไหร่เป็นทั้งหมดกี่กิโลเมตร แล้วเอาระยะทางที่เขาวิ่ง ตัวนี้เนี่ยนะครับ มาคำนวณไปเป็นค่ารถ ให้กับจ่ายให้กับพนักงานขายก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะก็จะมีประโยชน์มากพอสมควรเหมือนกัน นะครับ อันนี้ที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวการติดตามงานต่างๆของตัวระบบนี้นะฮะจริงๆในระบบเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอื่นๆด้วยแหละ ที่ในการติดตามสถานะงานนะครับ แต่ว่าหลักๆตรงหน้าจอนี้จะเป็นการสรุปของแต่ละฟังก์ชันงาน ไม่ว่าจะเป็นการขาย การซื้อ การบัญชีรับบัญชีจ่าย การคลัง การผลิตนะครับ หรือว่าของฝั่งของพนักงานขายนะหรือผู้บริหาร ดังนั้นในตัวแดชบอร์ดที่มีเตรียมเอาไว้ตรงนี้เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะทำการติดตามงานของทั้งองค์กรได้ทันทีได้ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีประโยชน์มาก อ่าโอเค นอกจากนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันการทำงานของโปรแกรมนะฮะ ฟังก์ชันการทำงานโปรแกรมเนี่ย ตัวนี้ ผมได้ทำการแยกตามแต่ละแผนกขึ้นมาให้แล้ว ว่าจะมีแผนกผลิตนะครับ แผนกคลังสินค้า จะมีเอกสารที่เกี่ยวข้องอะไรบ้าง แผนกซื้อนะครับ ก็มีขอซื้อสั่งซื้อ รับสินค้าซื้อสดมัดจำจ่าย ฝ่ายขายก็จะมีขายสินค้าขายบริการนะครับ ฝ่ายการเงินจ่ายก็จะมีบันทึกตั้งหนี้ บันทึกใบสำคัญจ่าย ลดหนี้ เพิ่มหนี้ เงินสดย่อย Advance Payment ต่างๆนะครับ ระบบรับชำระนะฮะ ก็จะมีวางบิล ใบสำคัญรับต่างๆ ระบบการเงิน ระบบบัญชีนะครับ ระบบภาษี ระบบทรัพย์สินนะครับ แต่ในอนาคตจะมีเรื่อง budget ขึ้นมาด้วยอันหนึ่งนะฮะ ในทุกหน้าจอนะครับ เราอาจจะโอ้โหมันเยอะไปหมดเลย ใช้งานยังไงนะครับ ทุกหน้าจอจะมีวิดีโอนี้นะฮะ ก็คลิกขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ ทุกหน้าจอจะมีทั้งหมดนะฮะ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะใช้งานไม่ได้ ก็สามารถดูจากวิดีโอนี้ สอนละเอียดพอสมควรเลยฮะ เหมือนกับที่ผมสอนตรงนี้แหละว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเค ในฝั่งซ้ายมือนะฮะก็จะเป็นเขาเรียกเป็น Control Panel นะฮะด้านแรกด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพวก Dashboard Dashboard ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสถานะของกิจการณปัจจุบันว่า ตัวนี้ก็คือจะเอาสัดส่วนทางการเงินเนี่ยมาแสดงให้เราเห็นนะว่ามีธุรกิจนี้มี gross profit margin เท่าไหร่ มี OPEX ratio of เอ่อแล้วก็มี EBIT EBIT margin นะก็คือเป็นพวกอะไรนะ E earning before income tax นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น net profit margin นะครับเอ่อ cash on hand current ratio quick ratio cash flow ratio debt ratio D E ratio R O A R O E นะฮะก็จะมีสัดส่วนที่สำคัญทางการเงินเนี่ยขึ้นมาให้เราเห็นแบบเรียลไทม์นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นสรุปเลยว่าตอนนี้นะมีรายได้เท่าไหร่ ต้นทุนขายเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ออกมาเป็นแต่ละเดือนแยกเป็นรายเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟแท่ง อันนี้ก็เป็นกราฟเส้นนะฮะ และตรงนี้ก็เป็นตัว cash flow นะฮะให้เราเห็นว่ามีกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาในเดือนนี้เท่าไหร่นะฮะ อ่ะโอเค และและถัดมาก็จะเป็นตัวระบบขายนะครับ เราสามารถเลือกข้อมูลตามช่วงเวลาออกมาได้นะครับว่าในช่วงเวลานี้นะมียอดขายจำนวนบิลขายเท่าไหร่ รายได้มีเท่าไหร่ ต้นทุนเท่าไหร่ profit คิดเป็นกี่บาทนะครับ ดังนั้น gross profit margin ของการขายอย่างเดียวเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับ Win loss ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสัดส่วนนะฮะว่ามีการเปิดเสนอราคาเท่าไหร่ ลูกค้าโอเคจากเสนอราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้จะเป็น sale by division นะฮะก็คือเป็นยอดขายรายสาขา ตรงนี้จะเป็น sale by sale person ก็คือยอดขายตามพนักงานขายนะครับ sale by product group นะครับก็คือตามกลุ่มของสินค้านะฮะ ตรงนี้ก็เป็นยอดขายตามกลุ่มของลูกค้า ยอดขายตามเขตการขาย ยอดขายรายเดือน ยอดขายสูงสุดนะครับ แล้วก็ลูกค้าใหม่ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูข้อมูลได้ตลอดเวลานะครับจากตรงนี้ โอเค คราวนี้นะครับ ถัดมาแดชบอร์ดก็จะเป็นติดตามทางด้านการเงินซื้อนะฮะ เราก็เลือกช่วง timing ขึ้นมา อ่า ผมเลือกเป็น timing ประมาณช่วงนี้ ตรงนี้คือยอดซื้อที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือส่วนลดจากการสั่งซื้อ ตรงนี้คือระยะเวลาเฉลี่ยในการส่งของนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนของซัพพลายเออร์นะฮะ อันนี้การตัดเกรดลูกค้า อันนี้ Product Quality คุณภาพสินค้าที่ส่งมา อันนี้ก็คือส่ง on time หรือว่าส่ง late late นี่คือ late กี่วันนะครับ แล้วแผนกที่มีการสั่งซื้อนะฮะก็จะ list ขึ้นมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว top purchase นะครับ แล้วก็ supplier ใหม่ และตรงนี้ก็จะเป็นยอดซื้อตามเดือนนะครับ อ่าโอเค นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลแดชบอร์ดทางด้านการเงินนะครับ โอเค ก็จะแยกมาเลยฮะ ตัวนี้จะแยกมาละเอียดพอสมควรเหมือนกัน แยกตามรหัสบัญชีออกมานะครับว่าในบัญชีเนี่ยรายได้นะฮะจากการขายรายได้จากการให้บริการนะครับ ก็จะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เราก็สามารถดูจากกราฟนี้ได้นะฮะ อ่าโอเคนะครับ หรือตรงนี้นะครับเราก็สามารถดู รายได้ต้นทุนขายค่าใช้จ่ายนะครับ แยกออกมาได้จากกราฟนี้ และตรงนี้ก็จะเป็น financial report นะครับ เราสามารถที่จะ export ข้อมูล financial เนี่ยนะครับ ออกมาใน Excel ไฟล์ได้ แล้วเราก็สามารถดูข้อมูล financial report ตัวนี้นะฮะ ดูจากใน Excel ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกับที่ฝ่ายการเงินต้องทำทุกเดือนแหละ แต่ว่านี้คือระบบช่วยทำให้อัตโนมัติเลยนะครับ อ่าโอเค มาดูต่อนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการผลิตนะครับ อ่า การผลิตตัวนี้ระบบก็จะทำการ บันทึกเรื่องของการผลิตขึ้นมานะว่ามีต้นทุนการผลิตนะครับ มี labor cost มี overhead cost เท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดเราเข้าสู่เครื่องจักรนะครับ ที่มันลิงก์เข้ามาจากตัว ระบบเอ่อ Android ที่เชื่อมมาจากหน้าเครื่อง ตรงนี้เราจะเห็น productivity by ตามเครื่องจักรกับตามพนักงานในกราฟนี้เช่นเดียวกันนะฮะ อ่าครับ โอเค นอกจากตรงส่วนนี้นะฮะ ในระบบก็จะยังมีพวกการติดตั้งข้อมูลพื้นฐานนะครับ เช่นข้อมูลของบริษัท ข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ ข้อมูลของสิทธิ์การใช้งานว่าผู้ใช้งานคนนี้สามารถเข้าหน้าจออะไรได้บ้าง เข้าหน้าจอนี้เพิ่มได้ไหมลบได้ไหมนะครับ หรือว่าผู้ใช้งานคนไหนที่มีสิทธิ์ในการอนุมัตินะครับ หรือจะมีการติดตั้งข้อมูลพื้นฐานนะครับ เช่น ข้อมูลรหัสบัญชี ข้อมูลลูกค้า ซื้อขายขนส่ง เขตการขายนะครับ หรือ การนำเข้าข้อมูลนะครับ ระบบนี้ก็สามารถที่จะนำเข้าข้อมูลจาก Excel ได้นะฮะ โอเค รายงานก็เช่นกันนะครับ รายงานในตัวระบบก็จะมีเยอะพอสมควรเลยนะฮะจะมี รายงานกลุ่มพื้นฐานลูกหนี้ เจ้าหนี้ รายงานซื้อ รายงานขาย รายงานการจ่าย การรับนะครับ รายงานสินค้า รายงานการผลิต รายงานบัญชี รายงานเช็ค รายงานสินทรัพย์ต่างๆนะครับ มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การวิเคราะห์จะเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของตัวระบบนี้นะฮะ อ่าเราสามารถเดี๋ยวทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เราสามารถเลือกข้อมูลได้นะครับ แล้วก็กด generate ข้อมูลนะฮะ พอทันทีที่เรากด generate ปุ๊บนะฮะ เราก็สามารถกด view data ขึ้นมานะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลในระบบจะใช้หลักการ pivot data นะครับ ก็คือ อ่านี่ผมจะวิเคราะห์เรื่องของใบสั่งขายแล้วกันนะ ใบสั่งขายแยกตามลูกค้า แยกตามสินค้าเห็นไหมฮะ เป็นการลาก pivot ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถดู Data ได้ตลอดเวลาทันทีเลยนะครับ จากตัวนี้ นะฮะ เพราะนั้นเราจะดูมิติไหนก็แล้วแล้วแต่เราเราก็เลือกเลือกวางเอา อ่าดูมิติตัวนี้ หรือดูตาม sale area นะฮะ อ่าก็ ลากขึ้นมาวางนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น จุดเด่นจุดหนึ่งนะครับของตัวระบบนี้ซึ่ง จะเป็นการทำ pivot data และจาก pivot ตัวนี้ก็จะลิงก์ไปที่การวิเคราะห์ข้อมูลในหลาย ๆ มุมมองนะอาทิเช่น เราอยากจะทราบว่า ยอดขายของลูกค้ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ กับกลุ่มเซลล์กลุ่มนี้นะกับเซลล์กลุ่มนี้ทีมนี้นะครับ ในช่วงไตรมาสไหน มีการขายสินค้าอะไรที่ดีที่สุด เพื่อเอาข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมาทำวิเคราะห์วางแผนการตลาดตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น extension ของระบบนี้นะฮะ เอ่อณปัจจุบันที่อัดวิดีโอนี้อยู่ส่วนที่แล้วเสร็จเนี่ยก็จะมี Business Connect ก็คือเราสามารถดูคู่ค้าของเรานะฮะจากตัว ระบบ Business Connect คู่ค้าในที่นี้คือลูกค้าที่ใช้โปรแกรม AccCloud เหมือนกัน เราสามารถที่จะติดต่อซื้อขาย ติดต่อไปกับบริษัทต่างๆ เหล่านั้นได้นะฮะ Warehouse Management ก็คือระบบจัดการคลังสินค้า อย่างเช่นว่าเรามีคลังสินค้าเนี่ยให้กับทาง ลูกค้าเรามาเช่าคลังของเรานะฮะระบบนี้ก็จะเป็นระบบการจัดการก็คือให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามา manage คลังสินค้าเองเลยนะครับ แล้วเราก็เอาคำสั่งจากการ manage ตัวนี้มาทำการจัดวางของตามที่ลูกค้า manage นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลในคลังสินค้าของเราเองนะครับ ก็คือจะย้ายฝั่งนะให้ลูกค้าเป็นคนคีย์ Lazada and Shopee ตัวนี้นะครับ ก็จะหมายถึงว่า ถ้าสมมุติเรามีการเปิดร้านใน Lazada เปิดร้านใน Shopee นะฮะ เราต้องการที่จะโยนข้อมูลจากหน้าร้านใน Lazada กับ Shopee เข้ามาที่ AccCloud ไปที่ใบสั่งขายนะครับ ก็สามารถทำจากฟังก์ชัน เอ พี ไอ การเชื่อมโยงระบบของ Lazada กับ Shopee ลิงก์เข้ามาใน AccCloud ได้เช่นเดียวกันนะครับ เว็บไซต์ในที่นี้ก็จะหมายถึงว่า ผู้ใช้งานนะครับก็จะมีเว็บไซต์ของตัวเองจากโปรแกรม AccCloud ด้วย เราสามารถเอาเว็บไซต์ที่เรามีตัวนี้ไปจด domain name ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องไปจ้างใครใครเขาทำเว็บไซต์ ข้อมูลของการที่ มี การขายที่เกิดขึ้นนะฮะ จะถูกลิงก์มาที่ใบสั่งขายตัวนี้โดยอัตโนมัติ เราไม่มีความจำเป็นที่ต้องมานั่ง re-key ยอดขายจากเว็บไซต์มาในระบบ แล้วเพื่อดึงจากระบบไปเปิด Invoice ทีหนึ่งมันเสียเวลา ในระบบตัวนี้จะลิงก์เข้ามาที่ตรงนี้อัตโนมัติ เราดึงจากตรงนี้นะฮะมาออกใบส่งของท่านผู้กำกับภาษีจบแค่นี้เลยนะครับ นะฮะณปัจจุบันในระบบจะยังมีแค่นี้อยู่นะฮะแต่ว่าในอนาคตก็จะมีตรงส่วนอื่นเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ Help นะฮะก็จะมี ตรงนี้จะเป็นวิดีโอนะครับที่สอนการใช้งานไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้ เฉพาะงานผลิตนะฮะแล้วก็การแก้ไขแบบฟอร์มต่างๆนะครับ คู่มือการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นพวกอธิบายเป็นวิดีโอนะสอนว่าถ้าเป็นแต่ละธุรกิจเนี่ยการใช้งานของระบบจะต้องใช้ยังไงนะฮะตัวนี้เอกสารนะครับที่เกี่ยวข้องพอดียังยังยังไม่ได้ใส่เข้ามาจนครบทั้งหมดนะฮะ อ่าโอเคนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นภาพรวมนะฮะของตัว ระบบ AccCloud นะครับ ก็ เดี๋ยวระหว่างที่มีการใช้งานเกิดสงสัยว่าเอ๊ะจะต้องใช้งานอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะดูจากวิดีโอต่างๆ เหล่านี้ได้นะฮะครับก็จะอธิบายคล้ายๆกับที่ผมอธิบายตรงนี้แหละ แต่ว่าจะลงลึกในรายละเอียดรายละเอียดเนี่ยของแต่ละหน้าจอแต่ละหน้าจอขึ้นมานะครับเราก็สามารถดู flow การทำงานของแต่ละหน้าจอต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็สามารถที่จะใช้จากระบบได้ทันทีนะครับ โอเค นอกเหนือจากนั้นนะระบบตอนนี้นะครับ มันก็จะมี ไทยกับอังกฤษเนาะแต่ว่าในอนาคตก็จะมีภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะฮะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นการค้นหานะครับ ว่าเราจะค้นหาสมุดอะไรนะฮะอ่านี้ยังไม่ได้ใส่ตรงนี้เข้ามานะครับ โอเคนะครับก็ ภาพรวมคร่าวๆนะครับ ก็ก็จะมีประมาณนี้ครับ